สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ
สวัสดี
สีดอขุนเงินทุกท่านนะครับผม
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะครับผมควาญรักนะครับ ได้เดินทางมายินดีนะครับ กับบ้านของน้องโพเงินนะครับสีดอโพเงินนะครับ ก็วันนี้เราจะพาทีมงานขี้ตุ่นแลนด์นะครับ มา
ทีมงานสงแงะครับ
ทีมงานซีเงะของเรานะครับผม มาเต้นฉลองนะครับ ให้กับควานเนกนะครับผม
ให้กับบ้านควานเอกครับ
ครับที่กำลังก่อสร้างตอนนี้ได้ยกเสาเอกเสาโทแล้วนะครับแม่ๆเดี๋ยวเราจะจัดกันเลยนะครับผม
ครับผมโอเคครับ
ครับ
เอา น้องไปเยี่ยมวุ้น
ฮะเอ ฮะเออฮะเออเออเออฮะเออเออทำดูมันชับเปลี่ยนรถโมรับว่าจะคนหางานทำดูมันชับเปลี่ยนรถโมรับว่าจะคนงานธารณาแจกกับโมบานเบิงประมาณรถเบอร์มุนเสียชั่วโมงว่าสร้างเหนืออยู่อ้อยนประพนโกนเบอร์สตางค์แกโมมุนเหนือโจเรียนว่าจะพออาสราเบอร์สร้างแกมุนเหนือโจเรียนว่าจะพออาสราพระตูพระโมแจฟ้าพระเส้นพระเส้นนะ แจฟ้าพระเส้นพระเส้นนะมาสร้างวิ่งเป็นอย่างไงตรุงก็สลายครอยมาสร้างวิ่งเป็นอย่างไงตรุงก็สลายครอย เฮ้ย โยกไว้ครับ ฮะเอ ฮะเออฮะเออเออเออฮะเออเออเขาเรียกกำเป้าถ้าแกตามรอยตัวเหลืองรถ เขาเรียกกำเป้าถ้าแกตามรอยตัวเหลืองรถสนับสนุนประนอสร้างวัดหนึ่งเอ๋ยคำจัดไว้จะครูนกรอกำเป้าสับไงหนึ่งเอ๋ยจึงใดนั่นละเมอซอกเก็บตาประพวนนอเนี่ยละอหนึ่งเอ๋ยตึกทะเนว่าโจระหามคือรับวนเนี่ยละอหนึ่งเอ๋ยตึกทะเนว่าโจระหามบนก้อนลูกเตียตึงรอยตนูจำมา ตึงรอยตนูจำมาเปียได้ใส่ไปดำหนึ่งเอ๋ยบองจำเหมือนแม่พลิก เปียได้ใส่ไปดำบองเอ๋ยบองจำแล้วแม่พลิก ซึฮิฮิฮิ โยกกันยาวๆแล้วกันนะฮะ มีเวลาอยู่ด้วยกันถึง5 โมงเย็นนะครับช่วงนี้ จัดเอ้ยจัดอนัตเวยครูจะมันสรูลอาจัดเอ้ยจัดอนัตเวยครูจะมันสรูลกึดดัลปะการันนูลปะการันแม่ซับไง เมียนกีเนียเมียนแม่เวยแม่เวโตชื่อไอเมียนกีเนียเมียนแม่เวยกีแม่เต้าชื่อไอมองแสนสดา แม่ไว้ปากกาตรังดูลา สนะเอ้ยสนะสนะเว้ยน้องตาเองถ้าสนะเอ้ยสนะสนะเว้ยน้องตาเองกระหม่อมเคยบางกำแพงเนียงบ้านเต้ากี่บองน้องออบยัวแม่เว้ยคลายแม่จะเนียงจีบองน้องออบยัวเนี่ยเอ้ยคลายแม่จะเนียงจีเนียงบ้านตูกี้คุยยุ่มไว้ตาเอง สนะเอ้ยสนะสนะเว้ยน้องตาเองถ้าสนะเอ้ยสนะสนะเว้ยน้องตาเองจีเต้าบัดแสงแรงเนียงมันลับโมถ้าจัดเอ้ยจัดแม่เว้ยรัวแต่กบาโถ ถ้าจัดเอ้ยจัดแม่เว้ยรัวแต่กบาโถ กี่มันลับโมอังคุยยุ่มไว้ตาเอง เดิมตรุงบะมาดองแม่เว้ยชื่อดังขนองสมาเดิมตรุงบะมาดองชื่อดังขนองสมาลำโดนเจ้าตาเนียงบ้านเต้าปีบ้องน้องจอตะเน่งแม่เว้ยตามประเพณีบ้องน้องโจรตะเน่งแม่เว้ยตามประเพณีหลังแม่เนียงจีก็เพราะจะบ้องไม่อยากรอ ปรับบางแค่ภาษาแม่เว้ยปรับกี่แค่ประคุณปรับบางแค่ภาษาปรับกี่แค่ประคุณกี่ลำจองมุนทาเรียงเอ้ยเจ้าเนียงงาอ้อยพระปีแสนเว้ยตู้ไว้กันสลากี่อ้อยปีแสนแม่เว้ยตู้ไว้กันสลาลองแม่เนียงงาก็ปรับกี่ท่าว่าตกลง
ครับผมก็
ครับ
ทีมงานกีตุนก็ไปพักก่อนนะครับผมกีตุนแลนด์นะครับ
พัก ขอบคุณครับ
ครับ กับดีเจนะครับผม
ครับ
ก็วันนี้เราก็ได้มาฉลองให้กับควานเนกนะครับ ที่ยกเสานะครับเสาเอกเสาโทนะครับแม่ๆนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปดูนะครับว่า ช่างทำไปถึงไหนแล้วนะครับผม นะครับ นี่ครับผมยกได้2เสาแล้วนะครับเสาเอกเสาโทนะครับแม่ๆนะครับ ผมควานรักนะครับพร้อมครอบครัวของซีดอขุนเงินนะครับก็ มาร่วมยินดีนะครับ ยินดีกับควานเนกกับช้างสีดอโพเงินนะครับ ผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ร่วมนะครับ สร้างบ้านให้กับ สีดอโพเงินนะครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณแทนควานเนกด้วยนะครับ ก็ขอให้ แม่ๆทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแม่ๆ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆครับผม ตอนนี้ก็ทางช่างก็กำลังดำเนินการนะครับสร้างไปเรื่อยๆนะครับ สร้างไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ดูท้องฟ้านะครับ แม่ๆท้องฟ้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาโพเงินนะครับแม่ๆโพเงินอยู่เนี่ยครับผัดไปนะครับ เดี๋ยวเดินผัดไปนะครับตอนนี้ทางช่างนะครับก็ได้ถักเหล็ก ทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอแต่เอาเหล็กขึ้นนะครับผมเอาเหล็กขึ้น ครับ ก็ต้องเดินผ่านตรงนี้ไปนะครับ เนี่ยครับ รูปหล่อสีดอโพเงินนะครับ ก็ตอนนี้ก็โพเงินก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะครับแม่ๆ เพราะว่าบ้านยังไม่เสร็จนะครับ ดูครับจะได้อะไรมาเนาะ โพเงินนี่เป็นช้างหล่ออีกเชือกนะครับ เป็นช้างสีดอที่หล่อนะครับ ก็ถือว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์มากนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะครับอยู่ตรงนี้ไปก่อนก็คงอีกไม่นานครับแม่ๆคงอีกไม่นานไม่กี่วันนะครับ บ้านก็จะได้ ขึ้นโครงหลังคาเสร็จนะครับ แล้วก็รอวันขึ้นบ้านใหม่นะครับของโพเงินนะครับ ก็เราจะมาแสดงความยินดีนะครับกับ ครอบครัวของโพเงินควานเนกอีกครั้งนะครับในวันที่ ขึ้นบ้านใหม่นะครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับแม่ๆเป็นอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับ ไม่ร้อน ช้างชอบอากาศแบบนี้มากๆนะครับ มาแล้วครับนี่มาแล้วครับนี่หินนะครับ นี่ เป็นสเต็ปเลยครับเนี่ยหินก้อนใหญ่เลยนะครับโยนมา โอ้โหสงสัยจะทักทายควาญรักนะครับว่า มาทำไมนะครับ หินก้อนใหญ่เลยครับ ครับก็ ผมนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับFC นะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างบ้านให้กับขุนเงิน โพเงินผมก็พูดผิดพูดถูกนะครับ ก็ต้องโอ้ยมาอีกแล้วครับผมกราบขอบพระคุณมากๆนะครับผม คลิปนี้ผมต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแม่ๆ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ